สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกับผม <coughs> ก็จะมาประกาศนะครับ ประกาศจุดยืน แล้วก็จะมาประกาศนะครับปลามันติดเบ็ดแล้ว ไม่จำเป็นที่เราต้องไปตอบโต้นะครับนะ วันนี้สิครับนะ ผมก็ไม่อยากจะให้ไปเป็นเรื่องไปถึงช่างใหญ่นะครับ ผมก็เลยมาคิดนะครับนะ เรื่องนี้นะครับนะ ใครจะไปพูดยังไงนะครับ ใครจะไปใส่ร้ายผมยังไง ใครจะไปพูดยังไง ให้ FC เป็นคนตัดสินครับ ให้ FC เป็นคนตัดสิน ส่วนตัวผมเนี่ยมองผ่านนะครับ เพราะว่าถ้าผมไปตอบโต้ช่องต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นการโยงนะครับ เป็นการโยงไปหาลุง หาป้านะครับ เพราะฉะนั้นผมต่อไปนี้ ผมก็จะปกป้องสิทธิ์ของผมเองนะครับ ทุกท่านนะ ต่อไปนี้นะครับนะ ผมก็จะปกป้องสิทธิ์ของผมเอง ใครพูดตรงไหนหมิ่นประมาทผมตรงไหน เขาข้อตรงไหน ฟ้องครับนะครับ การที่ผมไม่ออกมาตอบโต้มันก็เป็นผลดีครับ มันก็เป็นผลดีกับลุงกับป้า เพราะมันจะไม่เป็นประเด็นนะครับ มันจะไม่เป็นประเด็นนะครับ ช่องอื่นๆ แล้วก็ของผมด้วยนะครับ ใครจะพูดอะไร ใครจะกล่าวหาอะไร มันก็แค่น้ำลาย น้ำลายนะครับ ผมไม่มาตอบโต้ครับ ไอ้พวกที่ไม่มีหลักฐานแล้วมาพูดน้ำลายน้ำลาย ผมไม่ได้ให้ค่านะครับ ผมไม่ได้ให้ค่าไอ้คนที่มาออกมานั่งพูดน้ำลายน้ำลายโดยที่ไม่มีเรียกอะไรอะโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรออกมานั่งพูดออกมาตั้งคำถาม ตั้งคำถามนู่น ตั้งคำถามนี่ ตั้งคำถามนั่น ถ้าเราออกมาตอบโต้ก็จะเข้าทางมัน มันก็จะมีคอนเทนต์ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาประกาศว่าผมนะครับนะ คิดไตร่ตรองนะครับ ดูเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าการที่เราไปตอบโต้เนี่ย มันก็จะโยงไปถึงลุงถึงป้านะครับนะ ก็ประกาศถึง FC ทุกท่าน เข้าข้อจัด เข้าข้อฟ้องนะครับ ต่างกรรมต่างวาระ ต่างกรรมต่างวาระ FC ทุกคนสบายใจได้ผมไม่ไปหลงกลนะครับ ซึ่งมี FC หลายคนได้ทักมาหาผมและโทรมาหาผมวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจ แล้วครับผมเนี่ยเป็นคนยังไงทุกคนคงจะรู้นะครับ วันนี้หมูหัน วันนี้ไลน์ไปขอเงิน พรุ่งนี้จะเป็นอะไรอีก โปรดติดตามได้ แต่การที่ใครบางคนออกมานั่งพูดลอยๆ โดยที่ไม่มีหลักฐาน ผมไม่มาตอบโต้นะครับ เพราะมันไร้สาระ ผมก็ตั้งคำถามได้ ผมก็ตั้งคำถามได้ เข้าใจปะ ว่าคุณเนี่ย ไปแอบรักผัวชาวบ้านจริงไหม แอบไปมีกิ๊กจริงไหม หลงรัก YouTube ช่องนี้จริงไหม ผมก็ตั้งคำถามขึ้นมาได้โดยที่ผมไม่ต้องมีหลักฐาน ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นผมตั้งคำถามได้นี่เป็นเรื่องสมมติขึ้นมามันจะจริงหรือไม่จริงอันนี้ผมไม่ทราบ แต่ผมแค่ตั้งคำถามไง ผมสามารถตั้งคำถามได้วันละ100คลิป ถูกต้องไหมครับผมสามารถตั้งคำถามได้วันละเกือบ10คลิป20คลิป สำหรับสาวโรงงาน หนุ่มน้อยหน้ามนสาวโรงงาน นะครับ ผมก็ตั้งคำถามได้ สาวโรงงานแอบรักผัวเขา นี่ผมก็ตั้งคำถามได้เหมือนกันเห็นไหมถ้าผมจะตั้งคำถามถ้าผมจะสร้างประเด็นขึ้นมาเละ แต่ผมไม่ทำหรอก นะครับผมไม่ทำหรอก คือมันจะพูดอะไรมันก็ทำให้เราตาสว่างแล้ว นี่นะครับคือนิสัยสันดาน ของมนุษย์ ขี้เหม็น ซึ่งตอนนี้ ไปพิงไหล่ ไปจับมือ กับเต้เป็นที่เรียบร้อย จับมือกับเต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะสองคนนี้ไม่มีใครเอาแล้วครับฝั่งเรายูทูบเบอร์ฝั่งเราไม่มีใครเอา ลำพังปลากรอบก็แย่แล้ว ฮะ พฤติกรรมของพวกคุณคุณทั้งหลายเนี่ยอย่าบอกนะไม่มีหลังบ้านนะใคร เข้าใจปะFC โอนเงินให้ค่าอะไร นะ FC โอนเงินให้ค่าอะไร ผมสามารถมาตั้งคำถามได้นะ และเงิน 7,000 ที่มีใครให้อ่ะให้เอาไปคืนป๋าเนี่ย คุณบอกว่าคุณจะไม่คืนป๋าได้ไหมเพราะป๋าด่าผมมาเยอะ ป๋าด่าหนูมาเยอะหนูไม่คืนได้ไหม มึงนี่สุดยอดจริงๆเลย สุดยอด มึงเป็นหนี้เขามึงต้องเคลียร์เขา ใครไม่รู้นะไม่ได้เอ่ยชื่อ อันนี้ผมสันนิษฐานเอา จะไม่ยอมคืนเงินป๋า 7,000 น่ะทำได้ไงอ่ะ ใช่ป่ะ จะไม่ยอมคืนเงินป๋า 7,000 บอกเหตุผลเพราะว่า ไม่คืนได้ไหมป๋าด่าหนูมาเยอะแล้ว เขาให้เงินมึงเขาช่วยเหลือมึงให้มึงเงินไปคืนป๋า ป๋าไหนไม่รู้นะ ป๋าหนุ่ยก็ได้อาจจะเป็นป๋าน้อย ป๋าโลดป๋าทีก็ได้นะเสียทีอะไรเงี้ย แต่มึงก็ไม่ยอมเอาเงินไปคืนเขา เขาด่าหนูมาเยอะแล้วหนูไม่คืนเขาได้ไหม จนต้องมีการโอนเพิ่มมาอีก 3,000 เป็น 10,000 บาท นะครับ เฮ้ย ไอสิ่งที่พูดมาตัวเองทำหมดอย่าไปพูดใครไม่รู้นะ นะ ทุกวันนี้ไลฟ์สดไม่กล้าเปิดหน้า จอดำจอดำ อีกไม่นานจอก็จะดำมากกว่านี้ นะครับ ผม ประกาศแล้วนะครับ ว่า จะไม่ตอบโต้ จะไม่อะไร นะครับถ้าเข้าข้อ ก็คงเราก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม นะครับก็ขอบคุณ ทุกๆคนขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจกับผม นะครับเป็นกำลังใจให้ผม สู้ต่อไป และผมก็จะสู้ต่อไปแบบนี้ นะครับจับมือไปด้วยกัน สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน เราจะชั่วเราจะดี ไม่มีใครรู้เท่ากับตัวเราเอง นะครับใครมีประวัติเละ ใครมีประวัติไม่ดี สักวันหนึ่งสังคมก็จะรู้เอง ผมเชื่อว่าสาวโรงงาน กับผู้หญิงขายฝัน อีกไม่นานเขาคงได้รับกรรมของเขา นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์สดในเวลา 5:30 5:30 กับ 6 โมงจะขึ้นไลฟ์สดชี้แจงหลายๆเรื่องนะครับ ไปดูคลิปด้วยใน 5:30 6 โมง นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ